สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรัตน์มุขีนะห้าเก้าสามหกนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสำหรับคนโสดกันนะคะ เป็นคลิปแรนดอมสั้นๆสนุกๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่า เนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะคะ คนใหม่หรือคนเก่า จะเป็นการใช้ไพ่เรนอมังเพื่อเป็นการเสี่ยงทายนะคะ ว่า เนื้อคู่ที่จะเข้ามาหาคุณนั้นจะเป็นคนเก่าที่อาจจะเคยห่างหายกันไปหรือร้างลากันไป หรือเป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับคนที่ต้องการคำตอบนี้นะคะ แต่ก็อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะคะ เล่นเพื่อความสนุกสนาน เป็นความบันเทิงนะคะสำหรับคนที่มาพบหรือมาเจอกับแรนดอมนี้ แต่ถ้านำไปปรับใช้ได้ก็ให้นำไปปรับใช้หรือมีส่วนตรงส่วนคล้าย ก็ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือกับความรักกันดูนะคะสำหรับคนที่ต้องการคำตอบในเรื่องนี้นะคะ เราจะมาใช้วิธีดูกันว่า เดี๋ยวเราจะดูไพ่ผู้ชายที่เราเจอใบแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนเก่า และใบที่สองเป็นคนใหม่นะคะ ผู้อ่านได้สับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูทางนี้ โอ้โห เจอแล้วนะคะ ก็ คนนี้นะคะเป็นคนเก่า และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนใหม่ไพ่นี้จะมีไพ่ผู้ชายอยู่ สองใบนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ แต่เดี๋ยวสำหรับคุณผู้ชายก็ถือว่าคุณเป็นคนผู้ชายไปแล้วกันนะคะ ว่าคุณเป็นคนใหม่หรือคนเก่า ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นคนใหม่นะคะ เปิดเจอทั้งสองคนพอดีเลยนะคะ ช่างมีความ เอ่อ ช่างมีความ บังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สรุปคนที่เก่าคนนี้ใหม่ ถ้าเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ว่าถ้าเจอใครก่อนคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของคุณแล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ตาม ลักษณะไพ่ที่เขาจะออกมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะสับไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูเพื่อ ความบันเทิงหรือดูเพื่อ เอ่อไปปรับใช้นะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องอะไรที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้นะคะ ก็ ใช้ บางครั้งก็ต้องใช้เซนส์บางครั้งก็ต้องใช้ การกระทำนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิตวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า คุณจะเจอคนใหม่หรือคนเก่า ก่อนกันใครคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเลยนะคะ แล้วก็จะอาจจะดูแนวโน้ม ความสัมพันธ์ของเขาตามไพ่ที่ปรากฏด้วย ถ้าเกิดว่า เขา ออกมาน้อยนะคะ แต่ถ้าออกมามากแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องต้องดูนะคะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารผ่านไพ่ให้กับคนที่มาเลือกแรนดอมอันนี้นะคะ ว่าเขาจะได้พบเนื้อคู่ของเขาเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารผ่านไพ่ แรนดอมนี้นะคะ โอ้โห คุณ กำลังตามหาต้องการอยากจะรู้จริงๆเลยนะคะ ใช้ เข็มทิศ เออเขาเรียกอะไรนะคะ แว่นขยาย สืบเสาะคนที่จะมาดูนี่ คุณค่อนข้างอยากรู้นะคะ จะอายุประมาณ สี่สิบสี่ ปีหรือเกี่ยวข้องกับเลข สี่สิบสี่ ก็ได้ เป็นเรื่องของเลขคู่เลยเนาะ เป็นคนที่ต้องการคู่แหละ มันจะเป็นม่ายเป็นโสดหรือเป็น คนที่อยากจะรู้เรื่องนี้ก็ดูได้นะคะ เราจะไปเรื่อยๆกันนะคะ มีเส้นทางให้เลือกนะคะ เลขยี่สิบสองเลือกคู่อีกแล้วเนาะ มีประตูสองประตูให้เลือก คุณต้องการจะเลือกจริงๆว่าคนใหม่หรือคนเก่าเนาะ คุณถึงได้มาดูนะคะ โอ้ เป็น สวนสาธารณะเนาะ คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ตัวคุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง หรือคนที่ จะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยล่ะ หรือว่าทำงานในสายงานของเขานะคะ เขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ ขอ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีสะพานนะ อาจจะ ห่างไกลกันนะคะ เป็นการที่ ต้องข้ามสะพานข้ามฟ้าข้ามแผ่นดินไปค่อนข้างจะห่างไกลแล้วก็เป็นเส้นทางที่ มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่พอสมควรนะคะ มีการข้ามกัน การเดินทางที่ไกลๆอยู่เหมือนกันนะคะ ไปนะคะ จะมีอายุก็ประมาณตามนี้เลยนะ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นเดือนหรือเดือนเกิดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ สามแปดได้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะว่าคนใหม่หรือคนเก่า จะเข้ามา โอ้โห เกิดวันที่สิบหกหรือว่าเป็นวันที่สิบหกเป็นดวงดาวค่ะมีความหวังความฝัน อาจจะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงจริงๆแล้วก็เป็นคนที่คุณขอพรไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มาเลือกดู แรนดอมอันนี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารผ่านไพ่ให้ด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ เป็นเรื่องของการสื่อสารการตื่นรู้นะคะ เลขสิบสองก็อาจจะเป็นเดือนธันวาก็ได้เป็นคู่ <laughs> อาจจะเป็นคู่ที่ บินไป บินออกไปก็ได้เนาะ แนวโน้มอาจจะเป็นคนเก่าแต่เราต้องใช้ดูไพ่ผู้ชายเมื่อสักครู่ตัดสินนะคะ เขาจะบินไปก่อน แล้วอาจจะกลับมาใหม่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะแต่จะเป็นเรื่องของการสื่อสารและการตื่นรู้การอยู่กันอย่างมั่นคงด้วยนะคะนกอันนี้ จะต้องมีการ มีอุปสรรคในการหากันก่อนเหมือนเข้าไปสู่เขาวงกตเลยเนาะ เป็น เหมือนจะไม่ได้ว่าจะรักกันง่ายๆอ่ะ มีการสับเปลี่ยนทำให้เวียนหัวกันอยู่พอสมควรนะคะเหมือนหากันอ่ะหากันยากเหมือน เหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยวนไปวนมาอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่มาเลือกดู แรนดอมนี้เนาะ ยังไม่เจอเลยนะคะ มีการตัดขาดกันด้วย อาจจะมี มีเรื่องเด็กมาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะคุณ หรืออาจจะหมายถึงตัดแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับเขามีลูกมีเด็กมีเรื่องความเป็นเด็กหรือเขาเด็กกว่าก็เป็นไปได้นะคะได้หมดถ้าเกี่ยวกับเรื่องเด็ก กุญแจของความสำเร็จเนาะ ความสำเร็จเกี่ยวกับการเป็นคู่กันนะคะจะเกี่ยวข้อง คือว่าถึงจะ อย่างไรนะคะคุณก็จะ พบความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอนคือคุณมีคู่อย่างแน่นอนไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่าเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะมีการเสี่ยงทายกันด้วยนะขึ้นอยู่กับบุพเพสันนิวาสโอกาสที่จะเกิดนะคะแต่โอกาสความสำเร็จก็มีนะคะอายุสามสาม สามเก้าได้หมดนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ฝ่าจะเจอก็นานเหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าไพ่เขา มาหลายใบเลยนะคะ เป็นคนร่ำรวยด้วยนะคะคนนี้คนที่คนที่เจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า มีเงินมีทองนำทรัพย์สินเงินทองมาให้เนาะ ใช้ความพยายามอดทนจริงๆ กว่าจะเริ่มต้นกันได้ หากันก็ยากและยังต้องอดทน เจอกันกว่าจะเจอกันต้องใช้ความพยายามปรับตัวเข้าหากันอะไรเงี้ย เยอะนะคะ ฝึกปฏิบัติ ฝึกทั้งร่างกายจิตใจนะคะ เพื่อ ปรับจูนเข้าหากันนะคะ โอ้โห โอ้พระเจ้า คนเก่าเขามาแล้วเนาะ คนใหม่จะอยู่ในนี้หรือเปล่า คนเก่าเขามาแล้วนะคะ คนเก่าเป็นคนเก่าที่คุณเคยรู้จัก คนที่เขารอคุณอยู่ หมอจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นนกกระสากลับมารักกันยั่งยืนเนาะ มี รังด้วยกันด้วยนะคะ เหมือนการเริ่มต้นกันใหม่เลย มาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ เขาหล่นมานี่หมดเลย และช่วงชีวิตก็จะเติบโตไปด้วยกัน ค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆเนาะ เป็นคนเก่านะคะ คนเก่าเข้ามาก่อนเนาะ คนใหม่ยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ ก็ไม่มีผู้หญิงคนใหม่ ฝ่ายจะเจออีกนาน ไม่ใช่คนใหม่ ถ้าใครรอคนใหม่อ่ะ ก็คืออีกนานคนเก่ามาก่อน อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ คนใหม่ก็ อาจจะยังไม่เจอ มีทั้งภูเขา มีผู้หญิงคนอื่นอยู่ด้วย ไม่น่าจะ ได้เจอกันนะคะ <laughs> ถ้าใคร มาดูคลิปนี้ คนเก่าจะกลับมานะคะ นานเหมือนกันเนาะ แต่เขาจะมาสื่อสารกับคุณเนาะ เขาจะมาสื่อสาร เป็นคนไกลด้วยอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็นั่นแหละ เอาให้ท้ายครบเลยก็จะประมาณแบบนี้ เขาเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วก็เออมันเป็นคนไกลนะ แต่ไม่แน่ใจว่าต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่า เขารออยู่นะคะ แต่เป็นคนที่คนเก่าตามที่ตกลงกันไว้เนาะ แล้วก็ มีรูปโลกกับเข็มทิศมาเกี่ยวข้องนะ ก็จะอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เป็นคนที่ เคย สัญญาหรืออะไรกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ปิดสุดสรุปสุดท้ายเนี่ย เขาเป็นคนที่เคยเหมือนเกี่ยวกับเรื่องการขอพร การบนบานศาลกล่าว การใช้แรงดึงดูด ดึงดูดเขาเข้ามานะคะ ฝ่าจะกลับมาเนี่ยก็นานพอสมควร แต่ว่าถามว่ารักจริงไหมเนี่ย เขารักจริงและรออยู่นะคะ ถึงเวลาเขาก็จะกลับมาหาคุณ มันเป็นพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ มันเป็นโอกาส ต้องใช้ความอดทน ใช้ความพยายามนะคะ เขามีตังค์แล้วเขา เขามีเงินนะ เขาเป็นคนร่ำรวยพอสมควร แล้วก็อาจจะอยู่ห่างไกล หรือ อาจจะจากไป ค่อนข้างไกลเพราะฝ่าจะหาเนี่ยนานอย่างที่กล่าวแล้วมีการข้ามบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ เขาจะมาติดต่อเจรจาสื่อสารกับคุณนะคะเมื่อเจอกันแล้วเนี่ยจะลงหลักปักฐานนะคะแล้วก็ ต้นไม้ไปด้วยกันหมายถึงเติบโตเจริญเติบโตไปด้วยกันนะคะไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงใช้ความอดทน ใช้ความหวังนะคะ แล้วก็จะมีการตื่นรู้ไปด้วยกันแบบเนี่ยเขาบินออกไปเหมือนนกตัวนี้เนาะ บินไปเคยเจอกันมาแล้วแล้วก็บินหนีไปนะคะเขาจะกลับมาจะมีเรื่อง ไม่มีเรื่องขัดใจกันไม่เข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่แล้วเขาก็จะกลับมานั่นเองนะคะมีช่วงอายุให้ ดูกันก็ประมาณนี้เนาะแต่เท่าที่เห็นเนี่ย เลขสิบสองหรือการสื่อสารการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเลขสิบสองเนี่ย เข้ามาสองใบเลยแล้วก็ตรงตำแหน่งของเขานะเป็นไปได้ว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับเดือนสิบสองหรืออีกสิบสองวันสิบสองเดือนสิบสอง สิบสองปีไม่น่าจะถึงค่ะสิบสองสัปดาห์อะไรประมาณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีการพัฒนา กันอย่าง พัฒนาความสัมพันธ์กันเหมือนต้นไม้นี่แหละที่จะค่อยๆเจริญเติบโตนะคะสิบ สิบเอ็ด สอง สิบสามเนาะ ช่วงอายุก็อย่างที่กล่าวมาแล้วเนาะคุณมีความต้องการการเป็นคู่ก็เลยมาดูนะคะมาดูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็เอาไปปรับใช้ ถ้าเกิดต้องการรู้ ในสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ True Love กันสักหนึ่งใบนะคะเพื่อออกมา confirm และยืนยันคำทำนายให้นะคะว่าความรักของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่เนี่ย ที่ไม่เข้าใจว่าของคุณจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่ามาเนี่ยก็มาดูกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะขอไพ่ True Love เขาจะออกมา แนะนำหรือยืนยันคำทำนายให้กับคนที่มาดูแรนดอมอันนี้นะคะ ขอหนึ่งใบสำหรับคนที่มาเลือกดูแรนดอมอันนี้นะคะ ถ้าส่วนใหญ่ก็จะให้พลังงานของคุณผู้หญิงนะคะเพราะคุณผู้หญิงจะชอบถามเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มากกว่าคุณผู้ชายแต่ถ้าคุณผู้ชายมาดู ก็เหมือนกันนะคะคุณเป็นคุณผู้ชายคนนั้นผู้หญิงที่มาหาคุณ เขาก็จะเป็นคนเก่าของคุณเช่นกันนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะคนเป็นโสดคนที่ต้องการถามเรื่องแบบนี้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะเพื่อ ให้คุณคนโสดหรือคนที่ต้องการ ดูเรื่องเนื้อคู่ได้รับทราบ ถึง คู่ของเขานะคะที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารผ่านไพ่ True Love นะคะขอหนึ่งใบค่ะ โอ้ ดีใจด้วยนะคะ คุณได้ commitment ก็คือ เมื่อเขากลับมาเนี่ย เขาก็จะ มา ตกลงสัญญา มั่นหมายแต่งงานกันหวนกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจะมีการ commitment กันเลย มั่นคงลงหลักปักฐาน ลงสมอเรือกับคุณเลยนะคะสำหรับคนที่มาดูแรนดอมอันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะเขาเป็นไพ่หน้าปกอันนี้เลยนะคะ ก็คือรักแท้ของคุณนั่นเอง เขาสำหรับคนที่ ต้องการคำตอบนะคะ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าคนเก่าจะกลับมาคอมมิตเมนต์กับคุณใช้เวลานานหน่อย แต่ก็มีความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ผู้อ่านก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรับเอาสิ่งดีๆไปปรับใช้นะคะ อันไหนที่ไม่ชอบไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ลาไปจริงๆแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ